อ่านี่นะครับสมมตินะครับว่าเรามีสายหน้าของเราแล้วนะครับ ในการตกปลาสวายนะครับอันนี้พูดถึงการตกปลาสวายนะครับแล้วก็ใช้กับทุ่นซิ่งถอดเข้าถอดออกง่ายๆสบายๆสไตล์ KaoyodFishing นะครับ ก็นี่ครับสายหน้าของเราเป็นแบบนี้นะครับอันนี้สมมติเฉยๆแล้วแต่ท่านว่าจะ ใช้แบบไหนสายแบบไหนนะครับนี่ผมก็เป็นหน้าสุดก็เป็นตัวเบ็ดนะครับเบ็ดจะใช้ หนึ่ง โอ สอง โอ สาม โอ หรือเบอร์ สิบสอง สิบสาม หรือเบอร์อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็สาย อันนี้จะเป็น N หรือ พี อี ก็ได้ครับแต่ผมใช้ พี อี แล้วก็มาเป็น ลูกหมุนนะครับลูกหมุนเสร็จก็ ใส่ลูกปัดเข้าไปนะครับเพื่อกัน ตะกร้อมากระทบกับ ลูกหมุนนะครับแล้วก็ ตะกร้อนะครับผมใช้ของลุงแดงอยู่นะครับ ตะกร้อแดงไม่ใช่ลุงแดงก็แดงนครชัยศรีนะครับ นี่ครับ ยี่สิบห้าบาท ซื้อเองครับไม่มีสปอนเซอร์ เนี่ยครับเนี่ยจะมีตะกั่วข้างใน ตะกร้อตัวนี้ดียังไงนะครับก็คือ เวลาเราตก ทุ่นลอยนะครับใส่ทุ่นใส่ทุ่นตัวนี้ เข้าไปมันก็จะลอย นะครับมันก็จะลอยกับทุ่น ถ้าตะกร้อใหญ่ก้อนใหญ่ก็ใช้ขนาดทุ่นใหญ่ขึ้นแต่ทุ่นขนาดนี้ประมาณสี่นิ้วก็เอาอยู่ครับ เอาเหยื่อตัวนี้อยู่ไม่จมนะครับ แล้วก็เวลาเราถอดทุ่นออกนะครับมันก็จะจมจมเพราะอะไรมันมีตะกั่วข้างในครับ หรือใครไม่ใช้ตะกร้อแบบนี้ก็ได้นะครับจะเป็นตะกร้อที่ไม่มีตะกั่วก็ได้ตะกร้อมีตะกั่ว แล้วก็อาจจะใส่ตะกั่วเข้าไป ตะกั่วเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมครับก็ใส่เข้าไปได้ก็เอาขนาดที่เหมาะสมกับ ทุ่นของเรา นะครับเหมาะสมถ้าตะกั่วใหญ่ ทุ่นตัวนี้ก็จะต้องใหญ่ตามเพื่อจะได้รับ แรงของ เหยื่อของเราได้จะได้ไม่จมนะครับถ้าเกิดว่าใส่ทุ่นลอยพร้อมตะกั่วแล้วอยากตกหน้าดินเราก็เลยใส่ตะกั่วเข้าไปนะครับ ก็อาจจะดูงงๆสักหน่อยครับ ก็อันนี้จะมาสาธิตด้วย ตะกร้อชนิดนี้กันเลยนะครับ ที่มี ตะกั่วข้างในตะกั่วนี่ อะไรร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบกรัมไม่แน่ใจครับนี่ครับตะกั่วตะกร้อแบบนี้ จากนั้นก็ใส่ลูกปัดนะครับ ลูกปัด หนึ่งอันลูกปัด สองอันนะครับอันแรกก็คือ ไม่ให้ อันนี้นะครับ เนี่ยกันตะกร้อระหว่างระหว่างทุ่นนะครับระหว่างกิฟทุ่น สองอัน แล้ว ชุดถัดมาก็ตรงนี้นะครับเราจะแทนเป็น line stopper นะครับเราจะใช้ใส่ line stopper รูด เข้ารูดออกได้นะครับแล้วก็ ลูกปัดเม็ดนี้ครับก็จะกันไม่ให้ กิฟนี้ครับมาเข้าที่ stopper มันจะได้ดันไว้นะครับไม่ให้ขยับ เลยขึ้นไปในระดับที่เราตั้งไว้นะครับ stopper นี้ก็ ช่วยให้การตั้ง ตกในการขนาด ยาวสั้นเท่าไหร่นะครับ ก็มีนี่ครับ ใส่ stopper เข้าไป ทำด้วยลูกปัด เม็ดที่หนึ่งแล้วก็เม็ดที่สอง แล้วใครถ้าสักอยากใส่ตะกั่วครับก็ใส่ระหว่างตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าไม่ใส่ก็ใช้เป็นตะกร้อตะกั่วแบบนี้แล้วก็ใส่ตะกร้อเข้าไปนะครับ แล้วก็ลูกปัด จากนั้นก็จะเป็น ลูกหมุนแล้วก็ ชิ่งหน้านะครับ แบบนี้ นี่ครับเราจะมาดูการใช้กันเลยนะครับ ก็จะมีนี่ครับ ทุ่นซิ่งนะครับเรียกว่าทุ่นซิ่งหลายท่านก็เรียกทุ่นอะไรก็แล้วแต่ ผมเรียกว่าทุ่นซิ่งนะครับเคยเห็นเขาขายเขาบอกว่าทุ่นซิ่งผมเลยเอามาทำดูนี่ครับ ใครมีอันเก่าหรือไม่ได้ใช้หรือใช้อยู่อยากเอามาใช้หรืออยากจะซื้อใหม่ก็เอามาทำแบบนี้ได้ครับที่ใช้ก็นี่ครับปลดคลิปออกมาเนี่ยง้างคลิป แล้วก็ชุดสายหน้าของเรานะครับเอามาเข้าระหว่างลูกปัดสองลูกนี้นะครับ ติดเข้าไปแล้วก็ปิดคลิป ครับนี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แค่นี้ก็ตีไปนะครับ ทุ่นตัวนี้นะครับ ทุ่นตัวนี้ก็จะขยับ เวลา เราจะปั้นเหยื่อก็ขยับออกมาแล้วก็เราก็ตีไปอย่างนี้ครับพอเวลาตกน้ำปุ๊บ ทุ่นก็จะลอยแล้วก็มาติดกับ stopper ลูกปัดแล้ว stopper ของเราก็ลอยอยู่อย่างนี้ นี้ก็ตกไปถ้าเกิดอยากปรับระยะให้ กินผิวน้ำมากขึ้นก็ลูด stopper ตรงนี้นะครับลงไปให้มันชิดถ้าอยากตกลึกก็ลูด stopper ไปทาง ทางนู้นก็เป็นทิศทางของปลายเบ็ดของเรานะครับก็ลูดเข้าไปแค่นั้นเวลาเราจะถอดออกอยากตก หน้าดินปลากินหน้าดินก็ง่ายๆถอดออก แค่นี้ ก็เก็บไว้ ใช้ได้เราไม่ต้องเสียเวลา ร้อยเข้าร้อยออกนะครับ ร้อยเข้าร้อยออกให้เสียเวลาเรา ใช้แบบนี้เลยประหยัดเวลาไม่ต้องตัดบ่อยๆนะครับ นี่เขาเรียกว่าทุ่นซิ่ง ข้อดีมันก็คือถอดเข้าถอดออกง่าย ข้อสังเกตหรือว่าข้อเสียของมันนะครับมันก็คือ แบบเนี้ยมันจะต้านลมหน่อยนะครับนี่ครับพอเวลาเราตีไปเนี่ยมันห้อยอยู่อย่างเงี้ยครับ ดูนะครับสังเกตดูนะครับ เนี่ยเวลาเราตีไปมันจะอยู่งี้ ก็ดิ้นปุ๊บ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 มันจะ ต้านลม นะครับ นิดนึงคือมันจะต้านลม มันไม่เหมือนเวลาเราเอาใส่เข้าไปข้างในอย่างนี้ครับมันก็จะเป็นหัวกรวยใช่ไหมครับเป็นฉลวดเข้าไปมันจะลู่ลมแล้วก็ตีไปได้ไกล แต่ มันก็ไกลพอสมควรนะครับก็พอใช้ได้ก็ไม่ต้านลมเท่าไหร่ก็แต่มันจะ ต้านลมมากกว่าที่ที่ร้อยเข้าไปเต็มๆส่วนข้ออันนั้นมันก็มีข้อเสียคือเราจะดักตกหน้าดินเราก็ต้องเปลี่ยนทำใหม่ตัดใหม่ทำชุดสายหน้าเราใหม่แต่อันนี้คือ ไม่ต้องทำถอดออกถอดเข้าได้เลยข้อดีของมันก็มีมีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียนะครับ นี่ครับวิธีการใส่ อย่างนี้แค่นี้ นี่ครับ เป็นแบบนี้เลย นี่ครับสำหรับใครที่สงสัยอยากสอบถาม นะครับก็คอมเมนต์ มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ว่าอุปกรณ์หาซื้อที่ไหนยังไงแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะ เข้าไปอ่านแล้วก็ไปตอบให้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วแล้วก็ใครที่ชอบ คลิปนี้ นะครับก็ขอคนละหนึ่งกำลังใจนะครับกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับกดแชร์ครับแชร์หน้า Facebook ตัวเองหรือว่าแชร์ให้เพื่อนดูนะครับวิธีการใช้การทำนะครับทุ่นซิ่งนะครับการทำทุ่นซิ่งแล้วก็การการใช้นะครับอันนี้เรามาสาธิตให้ใช้กันใส่กันให้ดูให้เห็นภาพนะครับแล้วคลิปต่อไปจะใช้ที่บ่อจริงกันนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วก็คนที่ กด subscribe นะครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับจะได้ทำคลิปทำวิดีโอ ดีๆต่อไปให้พี่ๆน้าๆนักตกปลานะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชม กัน อีกนะครับก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับก็ขอ ขอบคุณและสวัสดีครับ Kaoyod Fishing ครับผม